เปิดเป็นแล้วค่ะ
วัน
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะขอ
ดีครับสวัสดีครับ
Share screen เป็นไหมคะคุณหมอ
เดี๋ยวนะ ขอหาสกรีนก่อนนะคะ
ค่ะระหว่างรอคุณหมอนะคะเดี๋ยวแจ้งผู้เรียนนิดนึงนะคะสัปดาห์หน้าเรามาเรียนที่มหาลัยเนาะ9 โมงนะคะก็จะเป็นพวก เรื่องน้ำเชื้อนะคะ ก็9 โมงเจอกันนะคะวันเสาร์นะคะ ตอนนี้ชื่อผู้เรียน เต็มแล้วนะคะไม่ต้องสมัครเพิ่มแล้วนะคะ อาจารย์ไม่รับแล้วนะคะ <laughs> ฝากประชาสัมพันธ์ด้วย โอเคผู้เรียนเห็นสไลด์ไหมเอ่ย
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
เห็นเนาะ
เห็นครับเห็นครับผม
โอเคค่ะ
เห็นครับผม
ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อาจารย์พิมพ์ชนกอาจารย์สมพงศ์ค่ะคุณหมอรัชภูมิค่ะ นลินีหงชุมพลนะคะตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์อ้างอิงโรคปากและเท้าเปื่อยภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ตั้งอยู่ที่อำเภอปากช่องเรานี่เองนะคะ ก็คือ ที่นี่จะรับตรวจชันสูตรโรคปากเท้าเปื่อยโดยเฉพาะนะคะ เราก็มารู้จักโรคก่อนโรคปากเท้าเปื่อยนะคะจะเป็น โรคติดต่อตามพรบโรคระบาดสัตว์ปี 2558 นะคะ ก็มีสาเหตุมาจากเชื้อไวรัส ที่เราก็เรียกว่าไวรัสโรคปากและเท้าเปื่อยนั่นแหละ ก็เป็นไวรัสที่ก่อโรคในสัตว์กีบคู่วัวควายหมูแพะแกะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วอาการ สัตว์ที่เป็นโรคแล้วก็มีอาการ รุนแรงก็คือจะมีวัวควายแล้วก็หมู ส่วนแพะแกะนี่ก็จะเจอ อาการ บ้างเล็กน้อยนะคะจะไม่ค่อยแสดงอาการเท่าไหร่ ซึ่ง ทั่วโลกเนี่ยเราพบระบาด อยู่7สายพันธุ์นะคะแต่ว่าที่พบในประเทศไทยนะคะก็จะมี3สายพันธุ์ก็คือสายพันธุ์ O A แล้วก็เอเชีย1ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ก็จะเจอแค่ O กับ A นะคะเอเชีย1นี่เราไม่เจอมาประมาณ20ปีแล้ว ประมาณ5ปีย้อนหลังก็จะมี O กับ A เนี่ยระบาดสลับกันปีไหนมี O เยอะก็จะมี A น้อยแต่ว่าในจังหวัดเดียวกันก็สามารถพบได้ทั้งสองสายพันธุ์ อาจจะพบได้ในฟาร์มเดียวก็ระบาดทั้งสองสายพันธุ์ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนการระบาดส่วนใหญ่อะค่ะก็จะเจอที่ฟาร์มหมูฟาร์มวัวนมดังนั้น จังหวัดที่ระบาดเยอะๆก็จะเป็นจังหวัดที่มี ปริมาณวัวนมเยอะมี ฟาร์มหมู เยอะๆอะค่ะ อาการนะคะ อาการ ก็คือเมื่อได้รับไวรัสแล้วนะคะ สัตว์ที่ได้รับเชื้อไวรัสก็จะเริ่มมีไข้ซึมไม่กินอาหาร อันนี้ก็เป็นอาการทั่วไปของ คนหรือสัตว์ ที่ป่วยก็คือ ร่างกายจะตอบสนอง ต่อเชื้อที่เข้ามา ก็จะเริ่มสร้างอุณหภูมิมีไข้ รู้สึกซึมซึมไม่อยากอาหาร แล้วก็ประมาณวันที่3วันที่4เนี่ยก็จะเกิดตุ่มน้ำบริเวณปากเหงือก ลิ้นแล้วก็ไหลกีบ ซึ่งพอตุ่มแตกเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแผลเปื่อย ก็ วัวเนี่ย ก็ทำให้กินอาหารไม่ได้ เดินไม่ได้เดินขากระเพลกเจ็บ อันนี้เป็นอาการที่เห็นนะคะ ก็คือน้ำลายฟูมออกมาเลย แล้วก็จะมีตุ่มใสขึ้นบริเวณริมฝีปาก พอแผลพอตุ่มแตกก็จะกลายเป็นแผล เปื่อย ซึ่งตรงเนี้ย เราจะสามารถเก็บตัวอย่าง เพราะว่ามีปริมาณไวรัสค่อนข้างสูง ก็จะเก็บตัวอย่างจากส่วนนี้ค่ะส่งตรวจเพื่อยืนยันเชื้อได้ บริเวณไหลกีบ ก็คือถ้าเกิดว่า วัวเป็นเนี่ยก็จะค่อนข้าง มีปัญหา เพราะว่า พอเป็นแล้วกินอาหารไม่ได้ก็จะ สุขภาพก็จะย่ำแย่ สำหรับการติดต่อนะคะ ก็คือติดต่อได้ทั้งการสัมผัสสัตว์ป่วยโดยตรง การสัมผัส สิ่งของที่อยู่ในฟาร์ม อย่างเช่น รถที่เข้าออกเสื้อผ้า หรือว่าการผสมเทียม การกินอาหารที่มีเชื้อไวรัสอยู่อะค่ะ ก็อันนี้จะเกิดปัญหาในฟาร์มหมูที่เขาเลี้ยงด้วยเศษอาหาร บางทีว่าเขาไปรับเศษอาหารมาจาก โรงแรมร้านอาหารแล้วก็มาต้ม แต่ว่าไวรัสเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ พอกินเข้าไปก็ จะสามารถเกาะโรคได้ ซึ่งไวรัส FMD เนี่ย ก็แพร่กระจายทางอากาศได้เหมือนกันนะคะ อาจจะได้หลายกิโลค่ะ ปกติแล้วก็ โรคจะไม่ทำให้สัตว์โตเต็มวัยตายนะคะ ก็มีอัตราการตายอยู่ที่ประมาณ 5% แต่ว่าลูกสัตว์เนี่ยอาจจะตายได้เพราะว่า มีอาการอื่นๆแทรกซ้อนนะคะ ซึ่งการรักษาก็ตามที่ คุณหมอรัชภูมิบอกนะคะว่าโรคที่เป็นไวรัสก็จะ ไม่มียารักษาโดยตรง ส่วนใหญ่เขาก็จะป้องกันเป็นการติดเชื้อแทรกซ้อนอื่นๆ อย่างเช่น พอเป็นแผลเนี่ยก็อาจจะติดเชื้อแบคทีเรียก็อาจจะต้องให้ยาฆ่าเชื้อหรือไม่ก็ทายานะคะ ซึ่งก็จะค่อยๆดีขึ้น อาจจะเพิ่มวิตามินเข้าไปทำให้สภาพร่างกายค่อยๆดีขึ้นค่ะ สำหรับการควบคุมและป้องกันโรคนะคะ ก็จะให้ เมื่อพบ ฟาร์มที่เกิดโรคนะคะ ก็จะให้งดเคลื่อนย้ายตัวสัตว์และกระซากสัตว์ ฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อย ทำความสะอาดฆ่าเชื้อบริเวณรอบๆฟาร์มหรือว่าสถานที่ที่เลี้ยง เมื่อพบสัตว์ป่วยก็แจ้งปศุสัตว์ในพื้นที่เพื่อเข้าเก็บตัวอย่างแล้วก็ควบคุมโรคนะคะ ส่วนการทำลายสัตว์ป่วยเนี่ย จริงๆ ให้เป็นการควบคุมการเคลื่อนย้ายก็คือให้สัตว์อยู่ในพื้นที่เดียวจนกว่าจะหาย ก็ได้ค่ะ สำหรับอันนี้เป็นข้อแนะนำการใช้วัคซีนป้องกันโรคนะคะ อันนี้ เอามาจาก เว็บของสำนัก เทคโนโลยีชีวภัณฑ์สัตว์หรือว่ากองวัคซีนที่ปากช่องนะคะ ก็คือเขาจะมีโปรแกรมสำหรับโคเนื้อก็จะเป็น ถ้าเป็น FMD นะคะโรคปากเท้าเปื่อยก็ จะอยู่ที่วัวอายุ 4 เดือน กระตุ้นที่ อายุ 6 เดือน แล้วก็จากนั้นก็คือ ฉีดป้องกันทุกๆ 6 เดือนนะคะ ซึ่งอันนี้กรมปศุสัตว์ก็มีโครงการรณรงค์ ฉีดวัคซีนสำหรับโคเนื้ออยู่แล้ว ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นปีละ2 ครั้ง ซึ่งอันนี้เขาก็จะบอกว่า ให้มีการฉีดวัคซีนสม่ำเสมอ มีการฆ่าเชื้อรอบๆฟาร์ม เพื่อ กำจัดเชื้อที่อาจจะมีอยู่ตามพื้นดินตามหญ้าหรือว่าตาม ฟางที่เอาเข้ามาเลี้ยงนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพสัตว์ก็คือ เสริมวิตามินแร่ธาตุที่จะทำให้ สัตว์แข็งแรงแล้วก็สามารถเมื่อฉีดวัคซีนแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันที่ดีได้นะคะ สำหรับน้ำยาฆ่าเชื้อ ที่แนะนำให้ใช้นะคะ อันนี้เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อที่ออกฤทธิ์ต่อไวรัสนะคะ ก็คือโซเดียมไฮโปคลอไรต์หรือว่าน้ำยาซักผ้าขาว หรือไฮเตอร์ของเราอะค่ะ ก็ใช้ได้โซดาไฟอันนี้ ให้ใช้ตามคำแนะนำนะคะหรือยาฆ่าเชื้ออื่นๆก็ให้ใช้ตามคำแนะนำที่เขาระบุไว้นะคะ ไม่ควรผสมน้ำยาฆ่าเชื้อแต่ละชนิดเข้าด้วยกันนะคะจะใช้อันไหนก็ใช้อันนั้นไปเลย แล้วก็ทำความสะอาดพื้นที่ที่จะพ่นหรือราดน้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อให้ น้ำยาฆ่าเชื้อได้ ใช้มีประสิทธิภาพฆ่าเชื้อได้เต็มที่นะคะ อันนี้ก็เป็น ยี่ห้อน้ำยาฆ่าเชื้อที่ ฝั่งซ้ายมือแฟม30แล้วก็เวอร์คอนเนี่ยอันเนี้ยเอามาจาก เว็บไซต์ของ World Reference Lab นะคะที่ประเทศอังกฤษเขาแนะนำให้ใช้2ตัวนี้ เพราะว่าเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อสำหรับโรคไวรัสสำหรับฆ่าเชื้อไวรัสโดยตรงแต่ว่า ด้านขวามือก็คือไฮเตอร์นี่ก็ใช้ได้ ฆ่าเชื้อได้เหมือนกันนะคะส่วนด้านบนอะโกรดีนอันนี้ เป็นน้ำยา ฆ่าเชื้อที่มีส่วนผสมของไอโอดีนนะคะอันนี้ถ้าใช้ส่วนผสมตามข้างขวดเนี่ยก็สามารถ ฆ่าเชื้อไวรัสเอาไว้แช่ อุปกรณ์สิ่งของเสื้อผ้าได้ แต่ปัญหาก็คืออะโกรดีนก็จะออกเหลืองๆนิดนึงนะคะจะคล้ายๆ โพวิโดนไอโอดีนนะคะ สำหรับการเก็บตัวอย่างส่งตรวจนะคะ ก็คือ สัตว์ป่วยที่กำลังแสดงอาการเนี่ยให้เก็บตัวอย่าง ถ้าเป็นไปได้ก็คือเก็บตัวอย่าง เนื้อเยื่อที่บริเวณรอยโรคก็คือเอา ตัดเนื้อเยื่อใส่น้ำยามาซึ่งอันนี้เข้าใจว่าทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดน่าจะเป็นคนเข้าไปเก็บตัวอย่างนะคะอันนี้เมื่อทางศูนย์อ้างอิงได้รับตัวอย่างก็จะ นำมายืนยันสายพันธุ์เชื้อแล้วก็แจ้งกลับไปที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเพื่อจะได้ควบคุมโรคหรือว่า ให้วัคซีนที่ถูกต้องตามสายพันธุ์นะคะเพราะว่าวัคซีนสำหรับโรคปากเท้าเปื่อยเนี่ย จะ ไม่มีการคุ้มโรคข้ามสายพันธุ์ดังนั้นเราก็จะถ้ายืนยันสายพันธุ์เชื้อได้เราก็จะควบคุมโรคด้วยการฉีดวัคซีนได้ตรงจุดมากขึ้นนะคะสำหรับสัตว์ที่หายป่วยแล้ว บางตัว อาจจะมีเชื้ออยู่ที่บริเวณลำคอซึ่งอันนี้ก็ ทางศูนย์อ้างอิงนะคะก็มีอุปกรณ์เก็บตัวอย่าง ที่เรียกว่าโปรแบงค์ครับ ซึ่งเราจะ เข้าไปเก็บตัวอย่างเพื่อจะมาพิสูจน์ว่าหลังจากที่สัตว์หายป่วยแล้วเนี่ย เขายังมีเชื้ออยู่ ในตัวหรือเปล่าซึ่งเคยมีรายงานนะคะว่า สำหรับวัวเนี่ยอาจจะมีเชื้อ ทั้งที่หายป่วยแล้วสุขภาพดีเหมือนเดิมแต่ว่าเชื้อก็อยู่ได้ถึง2ปีซึ่งตอนนี้ค่ะ ทางกรมเองก็มี โครงการเก็บตัวอย่างทั่วประเทศนะคะอาจจะเริ่มประมาณปีหน้าก็คือเก็บตัวอย่างที่บริเวณลำคอของวัว เพื่อดูว่า วัวที่เคยป่วยแล้วก็หายป่วยแล้วเนี่ยจะมีไวรัสเหลืออยู่ในตัวเนี่ย นานเท่าไหร่ซึ่งโครงการนี้มันจะเป็นโครงการยาวประมาณ2ปี ก็ต้องเก็บตัวเดิม ทุกๆ3 ถึง 4 เดือนค่ะ แล้วก็จะได้ เอามาวางแผนควบคุมโรคได้อีกทีนึงนะคะ อันนี้เป็นการเก็บตัวอย่างจากโกแบงค่ะ ก็คือจับวัวอ้าปากแล้วก็เอา อุปกรณ์ ใส่ลงไปในลำคอแล้วก็ดึง เนื้อเยื่อบริเวณลำคอของวัวออกมานะคะแล้วก็ ใส่ในน้ำยาแล้วก็แช่เย็นส่งกลับไปตรวจ สำหรับอันนี้เป็น ห้องปฏิบัติการของกรมปศุสัตว์แล้วก็เป็นเบอร์ติดต่อนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถาม ได้มีทั้งหมด10ที่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับโรค FMD ก็มีเท่านี้ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นโรคที่ยังอยู่เนาะไม่เคยหายจากเราไป
ยังอยู่ค่ะ
<laughs> ก็เป็นการอัปเดตเนาะแล้วก็เรื่องของการโฟกัสเรื่องของการเก็บตัวอย่างนะคะที่มาให้ความรู้เพิ่มที่ว่าเกษตรกรทุกคนรู้จักแล้วแหละ FMD นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ในเรื่องของการเก็บตัวอย่างแล้วก็ ดูวัคซีน strain ให้มันเหมาะสมนะคะ อันนี้มีใครจะถามคำถามคุณหมอนลินีไหมเอ่ย
ครับสวัสดีครับอาจารย์
ค่ะ
สอบถามการทำวัคซีนนะครับเห็นบางฟาร์มอ่ะ เขาทำวัคซีนโรคปากเท้าเปื่อยทำพร้อมกับวัคซีน lumpy skin อันนี้สามารถทำได้ไหมครับ
พี่หมอรัตน์เคยเจอเคสอย่างนี้ไหมคะพี่หมอรัตน์ยังอยู่ไหม
สามารถทำได้ครับ
ค่ะ
สามารถทำพร้อมกันได้ครับ ก็ยืนยันมาแล้วนะครับ จากวิชาการที่กรมได้ลงไปในพื้นที่แล้วก็โคราชเราลงไปในพื้นที่ด้วยนะครับ สามารถทำได้ไม่มีอาการแพ้นะครับ
ก็
ส่วนเรื่องภูมิคุ้มกันเขาก็ว่ามันก็สามารถที่จะ cover ได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีการทำแยกกันก็จะดีกว่า หมายถึงว่าห่างกันประมาณสัก3 อาทิตย์ ครับ
ครับเพราะว่าผมมีปัญหาเรื่องจับงัวมากเลยเพราะงัวด้วยจำนวนที่เยอะแล้ว
อ๋อ
เท่ากับว่าตอนเนี้ยปีหนึ่งผมทำสามรอบก็คือปากเท้าเปื่อยสองรอบ lumpy skin รอบหนึ่ง ทำก็ทำทั้งหมด ต้องจับงูทุกตัวแล้วก็ lumpy skin มันจะมีเวลาจำกัด ผมกลัวว่าถ้าเราทำพร้อมกันได้ก็เป็นการดีที่เราสามารถ ทุ่นเวลาในการฉีด แต่ว่าถ้าสามารถทำไม่ได้ก็คงจะต้องแยกเหมือนอย่างเก่าครับ
ก็ถ้าแนะนำเนาะก็น่าจะแยกค่ะแต่ว่าถ้าเคยลองทำแล้วไม่มีแพ้อย่างที่พี่หมอรัฐบอกอะค่ะ ก็ถ้าเอาสะดวกก็ได้อยู่แต่ความจริงแล้ววัคซีน เนาะมันเป็นการฉีดเชื้อเข้าร่างกายอะค่ะ ถ้ามันไปพร้อมกันสองเชื้อก็นึกเหมือนว่าร่างกายมันรับพร้อมกันหนักอะ ถ้าแนะนำได้ก็น่าจะเว้น แต่ถ้าทำได้ถ้าทำได้แล้วไม่มีปัญหาอย่างเงี้ยก็ได้มัน อาจารย์ว่ามันอยู่ที่สถานการณ์ตอนนั้นนะคะ
ครับเคยเห็นคนอื่นเขาทำกันแต่ผมยังไม่เคยทำก็เลยเอ๊ะมันได้หรือไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่ได้มันมีผลเสียมากกว่าเราก็ทำแยกไป ครับขอบคุณมากครับอาจารย์
ค่ะ มีใครถามอีกไหมคะคุณหมออยู่ทั้งสองท่านเลย
ขออนุญาตสอบถามอาจารย์ฮะ
เรา เชิญค่ะเชิญค่ะ
ในกรณีที่เรา ต้องการในเรื่องในกรณีที่เราจะต้องการตรวจเช็คภูมิคุ้มกันของโรคเนี่ยครับเราสามารถ เจาะเลือดเพื่อไปตรวจหาค่า titer ของภูมิคุ้มกันได้ไหมครับ
เจาะเลือดตรวจภูมิคุ้มกันได้ค่ะก็คือ เจาะเลือดเก็บซีรั่มมาค่ะ แล้วก็ส่งมาที่ศูนย์อ้างอิงแต่ว่าไม่แน่ใจว่าทางปศุสัตว์จังหวัดเป็นผู้เก็บหรือเปล่า
พี่รัฐเปิดไมค์หน่อยค่ะเปิดไมค์หน่อยค่ะ
เรื่องของตัวอย่างที่จะส่งไปในระบบของราชการนะครับคือมันจะต้องผ่านสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนะครับ ก็ถ้าเจ้าของสะดวกเก็บได้ก็ทางจังหวัดก็จะทำเรื่องนำส่งไปที่ศูนย์อ้างอิงให้
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับผม
น่าจะหมดไหม ตอนแรกกลัวไม่มีใครถามก็เลยบอกให้คุณหมอนุ้ยเตรียมคำถามไว้แจกรางวัล <laughs> เตรียมไว้ไหมคะ <laughs> อย่าไปรับรางวัลกับอาจารย์สัปดาห์หน้าแบบคนตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ครับขออนุญาตครับ
<laughs> อ่ะได้ค่ะได้ค่ะให้ถามก่อนค่ะ
สอบถามในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับ ในการทำวัคซีนนะครับ
ตัวโรคอะไรเอ่ย
ทั้งสองโรคอะครับ
ทั้งลัมปีแล้วก็ FMD
ใช่ครับ ระยะเวลาไหนที่เหมาะสมที่จะทำวัคซีนทั้งสองอย่าง
ค่ะเป็นพี่รัฐดีไหมพี่รัฐตอบแล้วกัน
เวลาไหนที่เหมาะสมหมายถึงว่าเช้าเที่ยงเย็นอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ ช่วง ของปีนะครับ
ช่วงของปีใช่ไหมครับ
สมมติ
ช่วงของปีนี่ก็คือถ้าเราทำตามรอบของทางกรมปศุสัตว์ได้ก็จะดีเพราะว่ามันจะเกิดเป็นเขาเรียกว่าเป็นภูมิคุ้มกันระดับฝูงนะครับหมายถึงว่าทั้งประเทศทำพร้อมกันภูมิคุ้มกันก็จะได้ขึ้นพร้อมกัน อย่างของโคเนื้อเราจะทำที่ เดือน 1กับเดือน 6นะครับอันนี้เป็นวัคซีนปากเท้าเปื่อยนะครับแต่ถ้าใครที่เลี้ยงวัวนมก็จะทำเป็นเดือน 2เดือน 6เดือน 10 2 6 10ครับ ของโคเนื้อก็จะเป็นเดือน 1กับเดือน 6ครับ ส่วนวัคซีนลัมปีนะครับวัคซีนลัมปี ที่เราวางวัคซีนไว้มันจะเป็นช่วงของต้นปีครับ ประมาณนี้ครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
อาจารย์ครับ วัคซีนปากเท้าเปื่อยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วของกรมสัตว์ที่แจกเนี่ยจะเป็นเชื้อตัวไหนครับ
วัคซีนที่แจกนะครับมันจะมีอยู่สองแบบเนาะก็มีสองก็คือสอง type กับสาม type สอง type ก็เขาจะใช้ในพวกโคเนื้อนะครับก็จะเป็นO กับ A นะครับส่วนของวัวนมจะเป็นสาม type นะครับเป็น O A แล้วก็เอเชียวันครับ
หมายความว่าเขาเวลาเราไปขอเนี่ยเขาก็จะถามเราว่าเราไปฉีด โคอะไรแล้วเขาจะเลือกมาให้ ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดของโคเนื้อเนี่ยเราก็ยังขาดวัคซีนตัวเอเชียวัน ที่มีโอกาสเป็นไปได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับแต่เอเชียวันไม่เจอ ในประเทศไทยเรานานมากแล้วครับ10 กว่าปีมาแล้วครับ
อ๋อก็โอกาสที่เกิดอาจจะไม่มีหรือมีน้อยมาก
ครับ ใช่น้อยมากครับ ส่วนมากก็จะเป็น O กับ A เนี่ยแหละครับ ไม่ O ก็ A สลับกันอยู่ครับ
อาการที่เป็นเหมือนกันไหมครับอาจารย์ O กับ A เนี่ย
เหมือนกันเลยครับ
แต่ว่าเป็นเชื้อคนละตัวกัน
เป็นคนละ serotype ครับ
อืม
เป็นเชื้อตัวเดียวกันแต่ว่าเป็นคน เขาเรียกว่าคนละ serotype อะ <laughs> ครับ
เป็นนามสกุลเดียวกัน
นั่น
นามสกุลเดียวเป็นพี่น้องกัน
อะไรประมาณนั้นครับอะไรประมาณนั้นครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์
ค่ะ
อาจารย์ครับสอบถามครับ การฉีดวัคซีนครับที่บอกว่ามีการฉีดทั้งแบบเข้ากล้ามเนื้อแล้วก็ใต้ผิวหนังครับการเลือกใช้เข็มฉีดยาครับ ถ้าสมมุติบอกว่าฉีดเข้ากล้ามเนื้อแต่เราใช้เลือกเข็มขนาดที่สั้นเกินเข้าไปแค่ใต้ผิวหนังเนี่ย ประสิทธิภาพของการรักษา จะส่งผลได้ประมาณระดับไหนครับ
คือถ้าเขาบอกว่าเข้ากล้ามเนื้อ กับเข้าใต้ผิวหนังนะคือถ้าอันไหนเข้ากล้ามเนื้อก็ต้องเข้ากล้ามเนื้อเนาะเพราะว่าเรื่องของการเขาเรียกว่าการสร้างภูมิคุ้มกันของตัววัคซีนนะครับ มันก็จะไปในจุดที่มันจะต้อง เขาเรียกว่ามันจะอยู่ในการสร้างภูมิคุ้มกันนะครับคือถ้าเราใช้เข็มสั้นเกินไปมันไม่เข้าไปอยู่ในกล้ามเนื้อนะครับมันก็อาจจะส่งผลเรื่องการสร้างภูมิและอีกอย่างหนึ่งก็คือส่วนมากเข้ากล้ามเนื้อมันก็จะเป็นวัคซีนที่เป็นกลุ่มของสื่อเป็นน้ำมัน ถ้าเราไม่เข้ากล้ามเนื้อมันไปอยู่ที่ใต้ผิวหนังมันจะทำให้เป็นฝีได้ครับจะต้องเลือกเข็มให้มันเหมาะสมนะครับ
โดยปกติครับผมจะใช้ถ้าใต้ผิวหนังผมจะใช้ประมาณ1 นิ้วถ้าเข้ากล้ามเนื้อประมาณนิ้วครึ่ง สำหรับวัวนะครับขนาดนี้เหมาะสมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้เหมาะสมครับก็คือถ้าใต้ผิวหนังก็จะใช้เข็มประมาณนิ้วหนึ่งถ้าเข้ากล้ามก็จะเป็นนิ้วครึ่งขึ้นไปครับ
ผมครับ
มีใครถามอีกไหมคะ
อาจารย์ครับใต้ผิวหนังคือตรงไหนก็ได้ คอท้ายข้างข้าง ก็ได้ได้ใช่ไหมอาจารย์
ได้ครับแต่ว่าที่คอหนึ่งก็คือมันก็จะสะดวกอันที่สองคือพวกหนังมันก็จะหลวมกว่าเนาะ สัตว์ก็จะมีอาการต่อต้านได้น้อยกว่าเจ็บน้อยกว่าอะไรประมาณนี้ครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์
โอเค งั้นเข้าสู่คำถามหมอนุ้ยเตรียมไว้ไหมคะ <laughs> แจกรางวัลแจกรางวัลสำหรับคนตั้งใจเรียน แล้วมารับรางวัลกับอาจารย์ที่ศูนย์วิทย์ในสัปดาห์หน้านะคะ ค่ะหนึ่งคำถาม ขอหนึ่งคำถามแจกรางวัล
หนึ่งคำถามค่ะโรคปากเท้าเปื่อยที่พบในประเทศไทยมีทั้งหมดกี่สายพันธุ์อะไรบ้าง
สองครับ สองครับ
คุณโรมตอบ เอาอะไรอะไรบ้างคะ
โอครับ โอกับอีครับ
โอเค อะไรนะ
ครับ โอกับอีครับ
หมอว่าไงคะคุณหมอ เอเชียวันไม่ถือว่าหายไปแล้วหรือว่ายังไง
20 ปีครับที่แล้ว
โอ้ ถูกต้อง
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณลมมารับรางวัลกับอาจารย์นก
แต่วัคซีนที่ปากช่องนี่เขาแจกกัน4 เดือนครั้ง2 6 10เขาจะแจกตาม step โคนมครับ
อ๋อ
ก็คือที่ปศุสัตว์อำเภอปากช่องครับผมก็ไปรับมาทุกรอบเขาจะเตือนมาเขาประกาศทางเฟซก็ไปรับมา ตามเหมือนโคนมเลย
เป็นบอกว่าเป็นโคนมแล้วแอบเอามา
ไม่ครับเขามีอยู่แค่นั้นครับ
อ๋อ
ส่วนปากช่องระบาดอยู่แค่นั้นครับ จะเจอเยอะก็เลยต้องทำเยอะปากช่องเลี้ยงวัวนมเยอะครับ ส่วน การฉีดผมก็ใช้สลิงยาวอย่างเดียวครับ ไม่ได้คล้องวัว สลิงยาวสั่งจาก YouTube อะครับพอมันเข็มสั้นก็เลยจิ้มเป็นจิ้มเป็นจิ้มถ้าโอ้ไม่ไหวครับวัว10 กว่าตัวเนี่ย ของลำบากครับ
ค่ะ โอเค งั้น วันนี้น่าจะเหมาะสมทั้งเวลาแล้วก็เนื้อหานะคะสำหรับการเรียนออนไลน์นะคะก็ประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะคะสัปดาห์หน้ามาเรียนที่มหาลัยนะคะห้องเดิมนะคะ9 โมงนะคะจะเป็นทีมหมอเตี้ยนะคะมาเรื่องน้ำเชื้อนะคะในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับผู้เรียนที่ยังไม่ได้สอบก่อนเรียนที่มาลงใหม่แล้วเข้าวันนี้ก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาทดสอบก่อนเรียนเก็บคะแนนกับอาจารย์นะคะก็วันนี้เราก็ขอขอบคุณท่านวิทยากรนะคะที่มาให้ความรู้เรื่องโรคที่เกี่ยวข้องนะคะของเราในวันนี้นะคะก็ท่านแรกนะคะก็ขอขอบคุณพี่หมอรัชภูมิค่ะจากปศุสัตว์ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
และท่านที่สองนะคะคุณหมอนฤณีนะคะก็จากปากช่องนะคะออนไลน์มาจากปากช่องเลย
ค่ะ
ก็สัปดาห์หน้าก็มาเรียนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมามีการวัดไซส์เสื้อนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์จะมีเสื้อ non-degree แจกทุกท่านด้วยนะคะ เรียนให้จบก่อนนะถึงได้เสื้อ <laughs> ไม่ใช่เรียนแล้วหายระหว่างทางไม่แจกนะคะเสื้อแต่ว่าเดี๋ยวจะเอาไซส์เสื้อมาให้ดูแล้วก็แจ้งไซส์เสื้อกับอาจารย์จะได้สั่งผลิตนะคะก็หวังว่าสัปดาห์หน้าจะมาเรียนกันอย่างพร้อมเพรียงกันนะคะ งั้นก็วันนี้เท่านี้นะคะแล้วถ้ามีอะไรยังไงก็เรามาเจอกันหน้างานในสัปดาห์หน้า onsite ค่ะ มีอะไรถามเพิ่มเติมได้ในกลุ่ม LINE นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้เรียนทุกท่านค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับครับ
ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านครับ
สวัสดีครับ